สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เหล็ก2 สัปดาห์ที่แล้วค่ะ ยินดีได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมกิจกรรมของกลุ่มอนุรักษ์ชายฝั่งทะเลหรือว่าฟาร์มทะเลในพื้นที่ของบ้านท่าเสา โยหมู่ที่2ตำบลสทิงมออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาวันนี้ยินดีจะพาไปแลกกิจกรรมของสมาชิกชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่ดังกล่าวกันค่ะ พี่น้องค่ะ 80% ของคนบ้านท่าเสาทำอาชีพประมงพื้นบ้านค่ะ ในอดีตทะเลสาบที่นี้มีความอุดมสมบูรณ์มาก เรียกได้ว่ายังอาหารอยู่รอบตัวกันเลยทีเดียวค่ะ ยังคนเล่าให้ฟังให้เห็นถึงความสมบูรณ์ว่าถ้าเตือนขึ้นมาเนี่ยอยากอีกกินในไร โดยเฉพาะของในเล่นะ กุ้งหอยปูปลาอีเอาตัวขนาดไหนชนิดไหน อีคิดถึงเมนูอะไรก็จะได้กินตามความต้องการ เพราะความสมบูรณ์ของทรัพยากรนั่นเองค่ะ พอเวลาผ่านไปการดิ้นรนเพื่อให้ได้มาของสัตว์น้ำไม่ใช่เพราะว่าอีเอามากินในครัวเรือนเท่านั้น สมาชิกก็จะต้องหามาขายเป็นรายได้กับครอบครัวด้วย การหาแต่ขาดความตระหนักสำนึกทำให้ทรัพยากรลดลงอย่างรวดเร็วนำไปสู่การร่วมตัวกันของสมาชิก เพื่อแก้ปัญหากลายเป็นกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลขึ้น นี่เป็นหมอข่าวของทางคนรุ่นนี้และคนรุ่นโลกล้านต่อไปด้วยค่ะ พี่สุวิรัตน์บุญยรัตน์เป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำฟาร์มทะเลหมู่ที่2บ้านท่าเสาเล่าให้ยินดีฟังว่า ตั้งแต่สมัยก่อนพี่น้องที่ทำประมงเนี่ยใช้เครื่องมือที่ผิดกฎหมายกันมาก มีผลให้ทรัพยากรที่อยู่ในเลสาบสงขลามีปริมาณลดลง ทุกคนรับบทบาทในฐานะผู้ล่าทางแมทแต่พอเวลาผ่านไปก็ปรับมาเป็นผู้หาย โดยการรวมประชุมและก็กำหนดเป็นเขตอนุรักษ์ของหมู่ที่2การอนุรักษ์พื้นที่นับจากระยะพื้นดินถัดไปจากเล่ต่อไปในเล่เนี่ยค่ะราวๆ500 เมตร และก็มีการปักแนวเขตไว้อย่างชัดเจน หลังจากนั้นก็มีการตั้งเป็นกฎกติกา แบ่งเป็นประเภทประเภทหมู่2เนี่ยประกอบไปด้วยคน2ชุมชน ก็คือชุมชนบ้านบ่อลาและก็ชุมชนบ้านตอก ทั้งสองชุมชนเนี่ยมาร่วมกลุ่มกันเป็นเขตอนุรักษ์เดียว ก็คือเขตอนุรักษ์บ้านท่าเสา สำหรับกิจกรรมที่ร่วมกันทำก็คือการทำบ้านปลา เพื่อให้ปลาเข้าไปอาศัยเป็นที่หลบภัยของสัตว์น้ำในวัยอ่อน ซึ่งมีเอกลักษณ์ของบ้านปลาเป็นรูปหัวใจค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการทำบ้านปลาหรือว่าซังปลาที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนาด 8 คูณ 8 เมตร โดยการเอาไม้ที่ลอยน้ำมาปักไว้ตามขนาดที่ต้องการ ส่วนบ้านปลารูปหัวใจ สมาชิกได้ทำขึ้นเพื่อรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยและปี 2557 ในขณะนั้น ในหลวงทรงพระประชวรหนัก สมาชิกอยากที่ให้ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี และก็ให้พระองค์หายเร็วๆ เรียกได้ว่าเป็นรูปหัวใจหนึ่งเดียวในทะเลสาบ ก็เลยทำกันในพื้นที่ตรงนี้ และก็กลายเป็นกลุ่มอนุรักษ์ในพื้นที่ที่ทำให้ทรัพยากรในทะเลสาบสงขลามีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีการอนุรักษ์ป่าโกงกางริมชายฝั่งทะเล ที่นับวันจะมีลดลง ทำให้ตอนนี้พื้นที่ของการอยู่ของสัตว์น้ำตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ที่นี่ยังมีความสมบูรณ์ของสาหร่ายผมนาง ซึ่งสมาชิกกลุ่มแม่บ้านก็สามารถอีเอามาแปรรูปให้เป็นยำสาหร่ายได้ ถือว่าเป็นของที่ขึ้นชื่อของพื้นที่เลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าหลายๆ กิจกรรมที่ร่วมกันคิดและก็ร่วมกันทำ โดยเฉพาะการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล ภายใต้กติกาที่ร่วมกันทำโดยชุมชน ทำให้ที่นี่มีความสมบูรณ์ของทรัพยากรมากยิ่งขึ้น แล้วนอกเหนือจากการทำมาหากินโดยเป็นวิธีที่สร้างรายได้แล้ว ยังสามารถดับให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ